กลับมาเร็ว แดดร้อนนะ มาแม่มา มา หาแม่ มา มาเร็ว แดดร้อน มาอยู่ตรงขยะ มาเลยแดดร้อน เป่า ไปเลยไป ไปเลย ไปเลย มาแก้ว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  มามา เป่า แดดร้อน ไปอยู่ที่ บ่อน้ำ มามาเดี๋ยวเดี๋ยวอีเหยี่ยวอีกามาโฉบเอา เออกลัวกลัว กลัว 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 กลัวแมวข้างนอกมันจะไอ้นี่เอา โอ้ย เราจะไปซักผ้าซะหน่อย โอ้ย อยู่แข่งผ้านะเอา กลัวแมวข้างนอกมันจะกัด ตกใจง่ายแล้วก็บิน สวัสดีครับก่อน สวัสดีเดียว สวัสดีครับ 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 ปากเปี้ยนอะไร เป่าไปกินอะไรมา อืมไปตากแดด ร้อนมา อ้าปากขวับขวับ เนี่ย เดี๋ยวก็ไม่สบาย เดี๋ยวไม่สบาย หืม กัวกัว ปากเปื้อนอะไรมาไปกินอะไรมา ร้อน ไปตากแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยเขาอยู่แต่ในกรงเขาไม่เคยได้ออกมาตอนแดดร้อนๆ เหนื่อยนะเนี่ย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ นี่ กล่องยายทำไมมันมัวอย่างนี้อ่ะ